ก็สีเสียบปลั๊กเป็นโทรทัศทัตยีย่หอ้อพานาโซนิก42นิ้วเป็นจอ LED ก็มีแต่แบคไลท์หงจอมืดแบคไลท์หงสว่างขึ้นมาแต่ว่าจอมืดจอมือด,อมอด,อมอดเลยหงแต่แบคไลท์ ถอดปักแล้วก็อันนี้มันด้านหลังมันเบ่งรุ่นมันทีเฮ็ดซ2 A 1เเป็นของไทยเป็นเครื่องไทยอันนี้เม,บน,มบนบอร์ดเมนบอดอยู่ก็เจ้าของเครื่องเพิ่นว่าใส่งานมา10ปีแล้ววาสันหากะเพ ก็หันน็อตเบิงหันน็อตออกมาแล้วก็สิกวดก่าเบิงว่ามันเป็นอย่างรักๆแล้วอาการนี้ส่วนใหญ่ก็เกิดจากแผ่นทีคอนแผ่นทีคอนเพเกิดจากไอซีคอนเวอร์เตอร์มันสอดสอดเสียมไข่ฟางมาแล้วค่อยกัดซีเน่ใส บอร์ดทีคอนเลยเบื้องว่ามีไฟไปเลี้ยงไอซีคอนเวอร์เตอร์บอร์ดไอซีดีซีทูดีซีน่อใครฝากมาแล้วอันนี้เป็นสายแพรตรงมหาทีคอนบอร์ดน,น้อยนี่เป็นบอร์ดทีคอนถ้าบอร์ดต,ตัวนี้เสียหายเพก็จะเห็นให้จอมืด แล้วก็แผ่นที่บาทั้งด้านลุมกับกับมีส่วนขึ้กันถ้าหากว่าเกิดการซอดกั็จอมืดได้ขึ้กันอันนี้เป็นแผ่นเนมนบอร์ดพักใจไฟท,ทั้งเทึงแผ่นน,น้อยๆเป็นแผ่น,น,ค,อนคอนเวอร์เตอร์ก็จะเสียบปลั๊กแล้วก็สิบัดไฟบังเลยถ้าให้ดอก LED มันหงก่อน เรา LED backlight ห้องละห้องละกาสิวัดไฟ12โวลต์ที่ว่ามาเรียงบอร์ดทีคอนนี่มีมาบอถ้ามีมาก็แปลว่าเพนเมนบอร์ดเฮดเวียกปกติอยู่วัดแบงก์ก็มีมามี12โวลต์ วัดข้ามฟิวว่าข้ามฟิวก็มี12สิบอวล์ขึ้กันแล้วก็เนมหาเนมหาจุดที่ว่าเป็น vgh vgl vgh ปกติจะมีอยู่30สิบโวลเป็นไฟ คอนเวอร์เตอร์ dc to dc บ um ่มี vgl y u n n จ vgl ลบห้าห ah ้าเจ็ดโวลต์ก็บ่มีคือกันแปลว่า ic dc to dc คือส oh ีบัเห็ดเวียก บวมีไฟออกมาเลยแต่ว่าไฟ12โวลต์มีกาสีทอดทอดจอออกเบิงบให้มันต่อกับแผงที่บาดลุมเทละข้างถ้าหากว่าจอสอดจอเสื่อมแผงที่บาสอดกับวมีไฟให้กันทอดออกเล็วก,ก็ยังบวมี บัดเบิงไฟ VGL กะยังบบมีคือกันกะสิล้องถอดอีกครั้งหนึ่งบังเท่อข้างนี้สอดก่อเห็นให้ไฟ VGH VGL บบมีมาคือกันถอดออกเบิง่งถอดออกเบิ่งละบัดเบิ่งไฟ VGH ปกติจะได้30มสิบวอนอันนี้โบมีเลยศูนย์วน VGL กับโบมีศูนย์วนคือกันทอดจอกแล้วสองข้างเลยไปว่าบอรดทีคอนมีปัญหา กาซีลองถอดเสียบออกแล้วก็ชีเสียบใหม่เบิงบางเทืยว่าตอนเท้าถอดบอทิคอนมันบาดเหียกถอดจอ,ออกจากบอทิคอนซีลองวัดเบิงใหม่เราเอลดีติดขึ้นมาละว,วัดเบิงบันนี้สะพผัว่ามีไฟมีสเปดโวลต์บเป,ด,บบเปดจุดสอง แปลว่าวงจร DC toDC ด o ซีคอน DC DC เวเตอร์เฮดเวียรลบห้าโวลต์ก็มีแสดงมาบทที่คนอนยังดีอยู่ก็สีทอดเสียบแล้วก็สีต่อเบิงสีต่อจอเข้าเบิงทละข้าง เตี๋นนี้นี่นบอที่คอนยังดีแต่ว่าจุดที่เสียคือซีเมนจอแต่ว่าปัญหามันจะเสียจอข้างใดตอนนี้ก็ยังบโฮล้องไปเทละข้างทาให้ดอกเป็นลายหงดอกเป็นลายหงแล้วก็วัดไฟได้สิปดโวลต์คือเก่า วิจิเหตุวัดเบิงไฟวิจเอลลบห้าลบห้ามีลองเสียเบ,บืองอีกข้างหนึ่งถอดปลั๊กซะก่อน เราก็ต้องกวดละเอียดว่ามันเพลส่วนใดแท้เสียบปากวันนี้กลับมาวัดไฟเบ่งวัดไฟวิจีเดดอก LVD ีเป็นไรห้องละห้องแล้วกัวัดไฟโบมีเลย VGL กับโบมีแสดงว่า จอจอกล้ำเบื้องขวานี่สอดโตมหรือบามันอาจจะสอดอยู่แทงที่บากระสี้อยออกข่างหนึง่งแล้วก็สีเสียปักเสียบป,ปักแล้วก็สียกเบื้งจอเบิง้งเบื้งจอตอนที่บามันหง มีไฟ vgl h v g ขึ้นมาจอมันจะเป็น่ยนได้เวัดเบิงไฟเบิรก่อนอันนี้เป็น vgl ลบห้าโวลต์มี v g h v g h สเปนโวลต์มีก็สัญกบังจอเบ่งว่าเป็น่ยนได้จอ มันจะขึ้นภาพเป็นอะใรร้อยจอคางหนึ่งละค่อยๆยกเบิงโอ้สังเกตเห็นมีเส้นข้างที่ว่าข้างที่ว่าร้อยออกเป็นจีขาวๆ่วนาเบื้องที่บนร้อยเป็นเส้นกันการ,การน่นี้มันจอสอดแน่นอนละจอสอดจอเสื่อม มันซดแห้งจนถึงขั้นดึงไฟวิจิเหตวิจิเฮวลงกล่าวด็นั <c oughs> ่นนี่นก็คอยกระชิกขึเบื้องก่อนว่าสิซ่อมต่อหรือว่าสิบซ่อมก็ต้องแจ้งลูกค้าไปว่าจอเสือมละก็สรุปว่าท่านผู้สมท่านใดที่วันหลงเข้ามาเบื้องเนาะ ก็ถือว่าได้แนวทางไปวิธีแยกระว่างบอดทีคอนกับจอเสื่อม